สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครับวันนี้ไทยไม่แข่งเพราะว่าครบแล้วแล้วก็ได้เป็นแชมป์กลุ่มขณะที่ฟิลิปปินส์ยังมีแข่งแต่ว่าก็น่าจะได้เป็นรองแชมป์กลุ่มขณะที่อีกสายหนึ่งครับจะแข่งขันกันในนัดสุดท้ายทั้งมาเลเซียและเวียดนามจะเจอกันในเวลา 17:30 น.ทั้ง2ทีมเนี่ยก็ชนะรวดมาทั้ง2นัดดังนั้นนัดนี้ถือว่าสำคัญถ้าไม่อยากก็คือถ้าไม่อยากไปเร็วก็คือ อันดับ2เนี่ยจะต้องไปเจอกับไทยในรอบรองชนะเลิศนะครับดังนั้นถ้าหวังว่าถ้าอยากจะเข้ารอบชิงเนี่ยก็ต้องพยายามเป็นที่1ในสายให้ได้เพราะว่าจะไปเจอฟิลิปปินส์ซึ่งก็งานจะงานเบานิดนึงจริงๆแล้วฟิลิปปินส์ก็มาดีนะครับแต่ว่าตอนที่เจอไทยเนี่ยโอ้โหไทยมาดีสุดๆเอาชนะแล้วก็สบายๆเลยทีเดียวขณะที่ทางฝั่งเวียดนามกับทางอินโดนีเซียเนี่ยผมมองว่าก้ำกึ่งกันเพราะว่าอินโดนีเซียก็เสริมทีมมาดีขณะที่เวียดนามเขาก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้นเช่นกันถึงแม้ว่าจะไม่มีบิ๊กเตียนเกมเนี่ยอาจจะดูถ้าเกิดว่า เหมือนกับซีเกมคราวที่แล้วซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยเตรียมทีมมาดีมากๆนะครับใส่สุดใส่เต็มที่แล้วก็รอบนี้เมกาวาตีมาด้วยก็คงจะหวังเข้าชิงแหละพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นที่2ในสายเนี่ยโอกาสเจอไทยแน่นอนนะครับแล้วก็ยากที่จะผ่านไทยได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียก็คงไม่มีใครอยากที่จะเจอไทยเร็วต้องพยายามเอาชนะกันให้ได้ก็ต้องดูนะครับว่ายังไงแต่ดูแล้วแนวโน้มเนี่ยยังไงซะเวียดนามก็ดูจะทางอินโดนีเซียเวียดนามเนี่ยดูเป็นต่อนะครับอินโดนีเซียก็น่ามีโอกาสเป็นที่2แล้วก็จะมาเจอไทย ในการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยทางเวียดนามยังไม่ได้ใช้ทางเจินทิทานทุยนะครับให้นักกีฬาเนี่ยได้ฟิตแล้วก็มีความสมบูรณ์เต็มที่และในนัดที่เจออินโดนีเซียรับรองว่าได้ลงแน่นอนแต่อย่างที่เราทราบครับว่า เจินทิทานทุยมีปัญหาในการรับเสิร์ฟซึ่งจริงๆหัวเสาคนอื่นก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทินูควินเหงียนที่เอียนแต่ว่าทานทุยเนี่ยดูแล้วจะมีปัญหามากที่สุดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในการเล่น SV League เธอก็ทำได้ดีในช่วงแรกนะครับแต่หลังๆเนี่ยก็เริ่มหลุดแล้วก็ ในแต่ละนัดเนี่ยทางกุมมะก็ให้ CT รับน้อยลงจะเป็นนิอิดะนะครับที่รับบอลแรกเยอะขึ้นแล้วก็มี CT แบ่งบ้างตามเวลาในการหมุนประมาณนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนัดนี้มากๆเพราะว่าเวียดนามก็ผู้เล่นของเขาเนี่ย ก็เริ่มดันดาวรุ่งมาอาจจะเป็นดาวรุ่งที่สูงบ้างไม่สูงบ้างแล้วตัวเก่าของเขาเนี่ยก็ยังทำผลงานได้ดีขณะที่อินโดนีเซียเนี่ยส่งดาวรุ่งจากเอเชียนยูทเกมมาบางคนแล้ว ทีมเวิร์กดีอะไรดีด้วยนะครับแล้วก็มีหน้าใหม่ที่ดูพละกำลังแข็งแรง ที่น่าจับตาคือคนนี้นะครับ มาแนวแข็งแรงเลย แล้วก็มีเชลซี MB จาก U19 ของเขานะครับมีเซโลวิท่า นี่ก็มาจาก U19 แล้วก็เอเชียนยูทเกมเนี่ยก็นำทีมตบไทยด้วย มิเดลยูคูครับเมกาวตีที่เหลือก็ดูเด็กๆซึ่งถ้าดูตามประสบการณ์หรืออะไรต่างๆต่อให้ทีมเขาเริ่มดีขึ้นหรืออะไรเนี่ยโดยรวมก็ยังเป็นรองครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ยก็จะไปเจอไทยในรอบรองชนะเลิศแล้วโอกาสที่จะเข้าถึงรอบชิงยากมากๆเพราะยังไงซะไทยเนี่ยก็ยังเป็นมหาอำนาจในอาเซียนนะครับถ้าเจอไทยในรอบรองก็ อย่าหวังว่าจะได้ถึงชิงมันยากมากๆดังนั้นถ้าอยากจะเข้ารอบก็ต้องพยายามเป็นที่หนึ่งแล้วก็ไปเจอฟิลิปปินส์ สำหรับเมกาวตีเนี่ยมีลงสนามบ้างแล้วนะครับมาเคาะสนิมหรือว่าอะไรบ้างแต่ว่าในช่วง peak ๆเนี่ย จริงๆเมกาวตีก็ยัง peak ได้อยู่แต่ว่าในช่วงที่เจอกันก่อนหน้านี้ระหว่างเมกาวตีกับเจินที่ทันทุยเนี่ยโอ้โหฟัดกันแหลกเลยทีเดียวนี่ครับเป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่าเมกาวตีก็แกร่งขึ้นหลังจากที่ไปเล่นทางโควีลีกของญี่ปุ่นของเกาหลีใต้ส่วน เจินที่ทันทุยเนี่ยก็มีประสบการณ์ใน SV League มาเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะการเล่นกับ PFU ตัวเมกาวตีเนี่ยเกิด 1999 รุ่นเดียวกับบุ๋มบิ๋มส่วนเจินที่ทันทุย1997 ปีนี้ก็อายุ 28 แล้วนะครับถ้าผ่านไปอีก2ปีเนี่ยไม่รู้ว่าสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรบ้างคือผมมองว่าครั้งนี้เวียดนามดูแล้วยังไงก็ไม่น่าจะได้จากที่ก็คือไม่น่าจะสามารถได้เหรียญทองนะครับเต็มที่ก็คือเข้าชิงกับเราทางเขาเนี่ยก็คาดการณ์เขาก็ตั้งเป้าหมายแล้วว่าเอาแค่เหรียญเงินพอซึ่งสภาพร่างกายของ 4T เมื่อปีที่แล้วแล้วก็ตอนแข่งซีเกมที่ กัมพูชานะครับเราจะเห็นว่า 4T ใส่สุดจริงๆในขณะที่ทางทีมสาวไทยของเราเนี่ยไม่ถือว่า full team นะตอนนั้นเพราะว่าขาดพรพันธ์เขาเป็นฟอร์มการเล่นที่แย่มากๆของเราก็คือดูแย่ที่สุดแล้วนะตอนนั้นแต่ว่าเรายังเอาตัวรอดได้หลายคนเลยคาดการณ์ว่ายากนะครับที่จะเอาชนะไทยได้ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ศักยภาพของ 4T ถ้าเอาตามจริงเลยก็คือก็ยังรักษาร่างกายได้ดีมันมีเงื่อนไขตรงนี้แล้วครับว่าถ้าเขายังรักษาร่างกายได้ดีเขาก็ยังสู้ต่อได้แต่ว่ามันไม่ดุเหมือนปี 2023 ยิ่งปีที่แล้วนี่ยิ่งดูแย่เลยแต่ว่าการที่กลับไปเล่น SV League เนี่ยมันอาจจะดูเป็นอะไรนิมิตหมายที่ดีซึ่ง 4T เขาก็ทำได้ดีซึ่งมันก็มีนัยยะนะครับเพราะว่ากุมมะเนี่ยก็มีตัวแบกอย่างโรซันกี้แล้วก็ทางดิมิทรวานาจาดิมิทรวานะครับซึ่งทำให้ 4T เนี่ยได้มีโอกาสฉายแสงขึ้นมาด้วยเพราะว่าการที่โรซังกี้สามารถทำแต้มได้เรื่อยๆแล้วก็ทางนิอิดะก็ทำได้ดีเนี่ยทำให้เขาบุกหน้าไหนก็ได้แล้ว 4T เนี่ยเจอกับตัวเซตหรือตัวฝั่งของฝั่งตรงข้ามที่อาจจะไม่สูงเท่าซึ่งนั่นแหละครับผมก็ถือว่ายังทำได้ดีแล้วถ้า 4T ดูแลร่างกายได้ดีนะครับในช่วงปีนี้28ก็ยังถือว่าเป็นจุดที่ไม่ได้ด้อยกว่าจุดพีคของเธอสักเท่าไหร่ถ้าเธอรักษาร่างกายดีก็ยังคงศักยภาพได้ขณะที่เมกาวตีเนี่ยยังนะครับเพราะว่ารุ่นเดียวกับบุ๋มบิ๋มก็อาจจะสักปีหน้า ถ้าอาการบาดเจ็บไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มเมกาวาตีแบบเน้นๆเลยว่าถ้าสมบูรณ์กับ 4T ที่ดูแลร่างกายดีๆจะเป็นยังไงบ้างนัดนี้เวลา 17:30 น.ส่วนช่องทางถ่ายทอดสดต้องลองไปกดสุ่มเอานะครับว่าจะถ่ายช่องไหนทางทีวีดิจิตอลแต่ว่าเตรียมจับตารอดูคู่นี้ได้เลยนะครับเพราะปีนี้เป็นปี ที่ 4T ก็ตั้งใจเต็มที่แหละ อาจจะตั้งเป้าหมายไว้เหรียญเงินหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าพูดถึงอีก2ปี 4T อายุ30เนี่ยต่อให้ดูแลร่างกายยังไงมันก็ลำบากนะครับอารมณ์ก็น่าจะคล้ายๆกับที่ว่าเพียวที่มีเริ่ม drop ให้เห็นบ้าง ก็ลุ้นกันนะครับถ้าใครชนะเป็นที่1นะก็จะไปเจอฟิลิปปินส์ถ้าใครแพ้ก็จะไปเจอไทยในรอบรองซึ่งโอกาสที่จะเข้าชิงเนี่ยยากมากๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ